รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AreYouReady สัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันที่เขาใหญ่ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทริปนี้แซ่บมาก และน้องอุ๋ยของเราก็ยังฟินไม่หายเลย ที่มีหนุ่มหล่อชาคริตแย้มนามมาเป็นสารถีพาขึ้นเขาใหญ่ในครั้งนี้ แต่เทปนี้ก็ฟินไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าไกด์นำทางที่จะพาไปบุกเขาใหญ่ของเราในวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน เขาเป็นสัตวแพทย์ขวัญใจสาวๆหลายคน เพราะว่าความหล่อและก็ใจดีของเขานี่เองล่ะค่ะ แต่ สายป่านนี้แล้วน้องอุ๋ยของเราไม่รู้หายไปไหน สัญญากับทีมงานเอาไว้นะคะว่าจะมาทำไข่ตุ๋นหม้อไฟ ให้ทีมงานได้ลิ้มรส เอ๊ะแต่ที่เห็นเนี่ยมีแต่เครื่องปรุงทั้งหลายวางทิ้งเอาไว้ สงสัยว่าจะยังไม่ตื่นนะคะคุณผู้ชม นั่นไงพิธีกรของเรายังคงสลบเหมือดอยู่บนที่นอนเลยล่ะค่ะแม้แต่จะง่วงขนาดไหน สุดท้ายเธอก็ต้องลุกขึ้นมาทำอาหารให้ทีมงานทานจนได้ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะวันพักผ่อนที่สุดแสนวิเศษบนเขาใหญ่นะคะกับอากาศยามเช้าทำให้อุ๋ยได้รู้สึกว่าชาร์จพลังกับตัวเองแบบสุดๆเลยล่ะค่ะปกตินะคะการที่เราไปเดินป่าเนี่ยเขาก็จะแบบว่าไปทำอาหารกันในตอนเช้าที่หม้อสนามค่ะแต่วันนี้นะคะอุ๋ยก็นึกอยากจะทำอาหารในหม้อไฟขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ลองทำทานกันดูค่ะรับรองว่าง่ายและได้ประโยชน์อย่างแน่นอนกับเมนูที่ชื่อว่าไข่ตุ๋นหม้อไฟ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะไข่ไก่6ฟองค่ะพริกชี้ฟ้าแดงและก็เหลืองนะคะมะนาวหัวหอมใหญ่ค่ะแล้วก็มีน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย แล้วก็ตอกไข่ลงไปนะคะ วันนี้อุ๋ยจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด6ฟองค่ะถ้าคุณผู้ชมทานเองแบบง่ายๆก็ไม่ต้องใช้ถึง6ฟองก็ได้ค่ะ นี่ ตองไปเลย นี่นะคะแล้วก็ตีไข่ค่ะคุณผู้ชมเปลือกไข่ ตี จนมันเข้ากันนะคะเป็นเนื้อเดียวกัน โปไหมคะคุณผู้ชมจริงๆปกติแล้วนานๆที่อุ๋ยจะได้ทำอาหารนะคะ
แหม่ดูท่าทางการทำอาหารของเธอทะมัดทะแมงไม่เบาเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าน้องอุ๋ยของเราไปแอบหัดทำอาหารมาตอนไหนคะ แต่เห็นกระซิบกับทีมงานว่าอยากลองทำเพื่อเป็นของขวัญยามเช้าวันหยุดให้กับคุณผู้ชม ได้เอาไปลองทำทานกันดูละค่ะ
ตีจนเข้ากันแล้ว แล้วก็พักไข่ไก่ไว้ก่อนนะคะเราก็จะมาหั่นส่วนผสม เริ่มจากพริกแดงนะคะ หั่นเฉียงๆเพื่อความสวยงามนะคะ บางคน ไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้ค่ะ แต่ว่าอุ๋ยอยากจะเพิ่ม สีสันของรสชาติในไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะคุณผู้ชมคะ นี่แล้วก็จะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ หั่นกันเลย แล้วก็นำส่วนผสมนะคะ ก็ วางไว้ที่จานจัดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ต่อมาที่เราจะทำนะคะก็คือ การปรุงรสก่อนค่ะคุณผู้ชมคะอุ๋ยก็จะใช้ น้ำปลานะคะ ถ้าสมมุติว่าไข่ไก่ประมาณ6ฟองเนี่ยอุ๋ยก็จะใช้น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ ไม่เค็มแล้วก็ ไม่จืดไปนะคะ ตามด้วย น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่เราก็จะใช้ นิดนึงนะคะ ไปไม่ต้องหวานมาก แล้วเราก็ คนก่อนค่ะ ตีคน เสร็จแล้ว เราก็นำส่วนผสมที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค ลำดับสุดท้ายก่อนที่เราจะนำ ไข่เนี่ยนะคะ ลงไปในหม้อไฟแล้วก็จะใช้มะนาวค่ะ เพราะว่ามะนาวเนี่ยจะทำให้ไข่ตุ๋นนะคะ ฟู บีบลงไปเลยนะคะ บีบ นี่ค่ะ หลังจากที่เราบีบมะนาว ลงบนไข่ตุ๋นแล้วนะคะ ต่อไปสิ่งที่เราจะทำก็คือการเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าการเติมน้ำเปล่าลงในไข่ตุ๋นเนี่ยเพื่อจะให้มันไม่แข็งตัวจนเกินไปนะคะ ไข่ตุ๋นเราเนี่ยจะได้นุ่มๆ โอเค เมื่อเรารู้สึกว่าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เท เมื่อเราเท ไข่ตุ๋นลงบนหม้อไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะทำการจุดไฟค่ะคุณผู้ชม อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะกับการใส่ คุณผู้ชมคะ เมื่อเรานำแอลกอฮอล์เหลวใส่ลงไปในหม้อไฟแล้วนะคะ ไข่ตุ๋นเราก็พร้อมที่จะสุกแล้ว แต่ว่าต้องรอเวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ปิด ฝาสักเล็กน้อยแล้วก็รอค่ะ
ทีมงานใจจดใจจ่ออยู่กับไข่ตุ๋นหม้อไฟนี้ อยู่นานสองนานค่ะ ลุ้นว่าจะได้ทานเป็นมื้อเช้าวันนี้ได้ไหม ในที่สุดก็
ไข่ตุ๋นหม้อไฟของเราหน้าตาก็ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมคะดูจากสีหน้าแล้วเนี่ยโอ้โหสีสันสวยสดใสค่ะคุณผู้ชมคะการทานไข่ตุ๋นหม้อไฟร้อนๆในอากาศยามเช้าบวกกับข้าวสวยเนี่ยรับรองว่าฟินเฟอร์สุดๆอย่างแน่นอนค่ะ
และความตั้งใจของน้องอุ๋ยก็ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าประทับใจสำหรับทีมงานค่ะ เพราะว่าเมนูไข่ตุ๋นที่เธอตั้งใจฝึกฝนมาฝากทีมงานแล้วก็คุณผู้ชมนั้น อร่อยเยี่ยมยอด จนต้องให้คะแนน 10 คะแนนเต็มเลยล่ะค่ะ แต่การผจญภัยในผืนป่าของเขาใหญ่ยังคงดำเนินต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้ภารกิจที่น้องอุ๋ยต้องไปทำซึ่งก็ค้างต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือ การส่องสัตว์กับหมอล็อตนั่นเอง ช่วงหน้าเรามาดูกันนะคะว่า การส่องสัตว์กับหมอล็อตสัตวแพทย์หนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ จะทำให้น้องอุ๋ยและทีมงาน ฟินแค่ไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะฝนตกหนักไม่สามารถส่องสัตว์ได้แต่วันนี้ค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสเราก็เลยมีนัดกับหมอล็อตค่ะที่จะพาเราไปส่องสัตว์นั่นเองเดี๋ยวเราไปหาหมอล็อตกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะหมอล็อต วันนี้จะพาเราไปส่องสัตว์ที่ไหนบ้างคะ
ปกติกิจกรรมส่องสัตว์เนี่ยเราจะเป็นกิจกรรมที่ส่องในตอนกลางคืน
อ้าวเหรอคะ
นะครับว่าเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สัตว์ออกหากินแต่ในตอนกลางวันเนี่ยถ้าถามว่ากิจกรรมส่องสัตว์ทำได้ไหมก็ทำได้นะฮะแต่มันเป็นการส่องเรื่องของ ร่องรอย ว่าในช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยสัตว์เขาทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับซึ่งตำแหน่งหรือจุดที่เราสามารถดูร่องรอยว่าสัตว์มาทำกิจกรรมหรือทำอะไรบ้างนั้นเองเนี่ยก็คือจุดที่เป็นดินโป่งซึ่งอยู่ข้างหลังเรา นะครับเมื่อคืนเนี่ย สัตว์เขาหากินกลางคืนเพราะฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยเขาก็จะมากินแหล่งดินโป่งซึ่งถือว่าเป็นแหล่งอาหารเสริมสำหรับสัตว์ป่า สัตว์ป่าเขาจะกินหญ้าจะกินต้นไม้แล้วก็มากินดินโป่งที่เป็นแหล่งอาหารเสริมแล้วก็ลงไปกินน้ำข้างหลังเราเนี่ยคือถือว่าเป็นห้องครัวที่
ค่ะ
perfect ที่สุดสำหรับสัตว์ป่า
ว้าว
นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยเขามาที่ห้องครัวแล้วเขาก็มากินอาหาร แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าพฤติกรรมการกินอาหารของสัตว์ป่าเนี่ยเขากินยังไงซึ่งผมคิดว่า มันน่าตื่นเต้นกว่าการส่องสัตว์กลางคืนซะด้วยซ้ำ
โอเคแล้วเราจะได้ไปเจอสัตว์ไหมคะ
เจอสัตวแพทย์ก่อน
โอเค เผื่อเราจะโชคดีเจอสัตว์ที่มากินโป่งสัตว์
โอเคใช่ครับ
งั้นหมอล็อต
โอเคตามผมมาฮะ
หมอล็อตของเราพาน้องอุ๋ยบุกลุยดูรอยเท้าสัตว์ป่าที่มากินโป่งวันนี้ จนมาสะดุดรอยเท้าสัตว์ตรงนี้แหละค่ะ จะเป็นรอยเท้าเสือหรือช้าง หรือสัตว์อะไรกันแน่คะเนี่ย
เราก็ปรากฏว่าเป็นจุดที่สัตว์ป่าเนี่ยติดใจในรสชาติแล้วก็ดินโป่งที่นี่ก็มีคุณค่าทางอาหารที่มันครบถ้วนแล้วก็หลากหลาย เฮ้ยนี่ไง รอยเท้าหมอ
แหม่มีหยอดมุกตลอดการเดินเข้าไปศึกษารอยเท้าสัตว์เลยนะคะ เล่นเอาน้องอุ๋ยของเราหน้าเหวอใจแป้ว ไม่รู้ว่าเพราะว่ากลัวเจอสัตว์เข้าจริงๆ หรือเพราะว่ารับมุกไม่ทันกันแน่ล่ะค่ะ
นะครับบางครั้งเนี่ยบางครั้งเราเห็นส่วนใหญ่สัตว์แต่ละชนิดจะมากินไม่พร้อมกันสลับกันมากินแต่บางครั้ง
ค่ะ
เราก็เห็นช้างกับกวางหรือเก้งมากินพร้อมกันก็มี
อ๋อ
นะแล้วก็จะมีผีเสื้อมาตอมกิน ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ สามารถเป็นห้องเรียนรู้สำหรับ การศึกษาสิ่งมีชีวิตได้เป็นค่อนข้างดี
เขาก็มากินแบบว่าในแบบว่า พื้นที่เดียวกันในช่วงขณะเวลาเดียวกันหมายถึงว่าอ่ะกวางมากินตรงนี้แก้งมากินตรงนี้ช้างมากินตรงนี้ก็ไม่มีการแบบว่าทำร้ายหรือว่าขู่กัน
ไม่มีฮะ
อืม
แต่ในบางกรณีก็กินคนละช่วงเวลากัน ก็แบ่งจุดกันกินได้
โอ้ บรรยากาศดีมากค่ะหมอล็อต
ช่วงนี้บรรยากาศดีแล้วก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนที่คลาสสิก
ชอบจังเลย ค่ะอยากให้หมอล็อตพูดถึง <coughs> การมาเที่ยวป่าหน้าฝนมาดูสัตว์หรือว่ามาส่องสัตว์เราจะเจอสัตว์อะไรบ้างคะ
การเที่ยวป่าในหน้าฝนเนี่ยหลายๆคนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบาก
ค่ะ
นะซึ่งจริงๆการท่องเที่ยวป่าในเขาใหญ่เนี่ยเที่ยวได้ตลอดทั้งปีทั้ง3ฤดู นะครับแต่ในหน้าฝนเนี่ยมันมีความคลาสสิกหรือความ น่าสนใจที่แตกต่างจากฤดูอื่นก็คือว่า สภาพเรื่องของอากาศที่มันเย็นสบายไม่หนาวมากนัก
อ
นะฮะประกอบกับช่วงอากาศหลังฝนตกเนี่ยมันจะมีเมฆมีหมอกแล้วก็ป่ามันก็จะชุ่มชื้นมาก
ืม ค่ะ
จะเขียวขจีมากเพราะฉะนั้นช่วงการเที่ยวป่าหน้าฝนเนี่ยถือว่าเป็นที่น่าสนใจนะครับรวมถึงเวลาเรามาป่าเขาใหญ่เนี่ย สัตว์ที่เราจะเจอเนี่ย ในช่วงนั้นเองเนี่ยช่วงหน้าฝนปลายฝนต้นหนาวเนี่ย มันเป็นช่วงที่สัตว์ป่าเนี่ยอยู่ในช่วง ที่ใกล้ที่จะผสมพันธุ์กันนะฮะสัตว์ป่าก็จะเป็นสัตว์เพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่องสัตว์เนี่ยเราจะเห็นพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสี
อ๋อ
ของสัตว์ป่าต่างเพศ เราจะเห็นพฤติกรรมเรื่องของการต่อสู้กันของสัตว์ป่าตัวผู้เพื่อแข่งแย่งตัวเมียนะฮะเราจะเห็นพฤติกรรมการหากินหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของลูกสัตว์ที่เพิ่งคลอดมาเมื่อไม่กี่เดือนแล้วเขาเริ่มโตเป็นหนุ่ม
ค่ะ อื ม อืม
เขาเปลี่ยนพฤติกรรมจากการหย่านมแม่กับพฤติกรรมครั้งแรกที่เขาต้องมากินหญ้ากินอาหารต่างๆเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเหล่านี้เราสามารถดูได้ในช่วงฤดูฝน
ค่ะ
รวมถึงสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมักจะกลัว ก็คือมาเที่ยวป่าหน้าฝนในเขาใหญ่ก็จะกลัวทาก
อืมใช่
นะฮะก็จะกลัวทากซึ่งทากเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความละเอียดอ่อนกับการดำรงชีวิตมากนะฮะถ้าสภาพแวดล้อมสภาพความชื้นสภาพที่อยู่ไม่เหมาะสมสำหรับการอยู่รอดของเขาเราก็จะไม่เห็นทากเลย
เยอะมากๆค่ะ อืม อ
เพราะฉะนั้นการที่คุณมาเที่ยวป่าในเขาใหญ่ในช่วงหน้าฝนเนี่ย
ืม
ถ้าคุณเจอทาก มันก็จะเป็นการแสดงความมั่นใจกับคุณได้ว่าคุณกำลังอยู่ในสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนั่นทากคือตัวสแตมป์ตา
อ๋อ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทากเนี่ยทุกคนก็จะเกลียดก็จะกลัวมาก
เพราะมันดูดเลือดอะ
ใช่มันดูดเลือด
ค่ะ
ผมคิดว่าทุกคนควรจะเกลียดคนที่เกลียดคุณมากกว่า
เออ
ถ้าเขาไม่ได้เกลียดเราถ้าเขารักเรา
จริง เขาเลยมาขอเลือดจากเรา
ใช่ฮะ <laughs> เพราะฉะนั้น
เราก็ควรจะทำบุญให้ทากกินเลือดหรือเปล่าคะ
แม่หมอล็อตพูดถึงทาก เราขอตัดภาพไปเจอกับเหตุการณ์สยองของทีมงานเมื่อครั้งก่อนค่ะ
คุณผู้ชมทีมงานทุกคนก็วิตกกังวลกับเรื่องทากกันหมดทุกคนเลยค่ะเพราะว่า มันไต่มันกินกันทุกคนเลยอะ คือเราต้อง
โอ้
นี่ถุงขยะอยู่นี่นะคะ โอ้ยเหนียวเหนียวมากขยะอยู่นี่ค่ะ
โอ้ โหนี่รอยเลือด อันนี้จุดที่แล้ว
พี่มัน
รอยเลือดจุดที่แล้ว
ก็คือถ้าเกิดว่าเราเจอตัวทากเนี่ยเราก็สามารถเอาออกได้นะฮะอาจจะใช้แอลกอฮอล์เนี่ยแตะที่ตัวทาก
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จะหลุดออกเอง
อืม
นะครับเพราะงั้น ทากเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่เวลากัดแล้วมันจะดูดเลือด นะฮะแล้วเวลาเขากัดแล้วดูดเลือดเนี่ยเขาจะหลั่งน้ำลายออกมา
ขนลุก ค่ะ
น้ำลายของทากเนี่ยจะมีชื่อว่าฮีรูดิน
อา
สารฮีรูดินตัวนี้จะทำให้เลือดไม่แข็งตัว พอเลือดไม่แข็งตัวเขาก็สามารถดูดเลือดได้ตลอด
อ
พอดูดเลือดจนือิ่มเขาก็ทิ้งตัวลงมาเขาก็ตายแล้วก็ออกไข่
ม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอทากเวลาที่มาท่องเที่ยวก็สามารถใช้แอลกอฮอล์หรืออาจจะมี ตะไคร้หอมฉีดพ่นกันทากได้
อืม
นะครับแล้วก็จะมีถุงกันทาก เพราะฉะนั้นเวลามาเที่ยวเนี่ยเที่ยวป่าในหน้าฝนแน่นอนว่าเรื่องของการใส่กางเกงขายาว
อา
รองเท้าหุ้มส้น
ค่ะ
มีถุงกันทากใส่เสื้อแขนยาวมีหมวกมีร่มคอยปกป้องตัวเอง
อืม นี่ก็คือเขาเรียกว่าสิ่งของที่ควรจะเตรียมมาดูสัตว์นะคะที่ป่าเขาใหญ่แห่งนี้นะคะนอกจากสิ่งของที่ว่าแล้ว
ใช่ครับ
รองเท้าเสื้อถุงกันทากแล้วยังมีอะไรอีกไหมคะ กล้องส่องทางไกล
มีกล้องถ่ายรูปกล้องส่องทางไกล
อืม
นะฮะแล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเที่ยวป่าในพื้นที่ไหนก็ตามในประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเวลาคุณเข้าไปเที่ยว คุณจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่
อืม
ถ้าคุณคิดจะเที่ยว อย่างสนุก
ค่ะ
ปลอดภัยแล้วก็ได้ความรู้เนี่ยควรที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่เราจะมีเจ้าหน้าที่นำทางกับเราไปเดินดูสอบถามกับเขาได้ซึ่งถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแล้วเรียนรู้ไปในตัวที่คุ้มค่ามากๆ
ค่ะแล้วหมอล็อตมีที่ไหนที่จะพาเราไปดูอีกไหมคะนอกจากโป่งสัตว์ตรงนี้แล้ว
นอกจากโป่งสัตว์ตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวคงจะไปบริเวณอาจจะพาขับรถ ไปเรื่อยๆซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือ ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
มาทำกิจกรรมในเขาใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการปั่นจักรยานเพราะตอนนี้กำลังมาแรงปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ
ปั่นจักรยาน ค่ะ
กิจกรรมเดินป่าท่องเที่ยวนะฮะกิจกรรมแคมปิ้งพักแรม นะหรือกิจกรรม
เดินป่า
เรื่องของ การพักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจะมีหลายกิจกรรมมากซึ่งทางอุทยานชาติเขาใหญ่โดย ท่านหัวหน้าอุทยานเนี่ยท่านเป็นนักบริหารที่มีการจัดการ ในเรื่องของการท่องเที่ยว กับการจัดการในเรื่องของการดูแลสัตว์ป่าได้อย่างลงตัว นะครับการท่องเที่ยวณเวลานี้มันเลยไม่เกิดผลกระทบระหว่างกัน ซึ่งถือว่าต้องขอชมหัวหน้าอุทยาน ซึ่งมาได้ถูกทาง
ค่ะ
นะครับ
แหมนับเป็นข้อแนะนำดีๆจริงๆนะคะที่หมอล็อตเนี่ยสอดแทรกระหว่างการเดินทางศึกษารอยเท้าสัตว์ป่าในครั้งนี้คราวนี้ก็ถึงคราวที่น้องอุ๋ยจะต้องไปทำอะไรบางอย่างตามคำแนะนำของหมอล็อตแล้วล่ะค่ะนั่นก็คือการชิมโป่งสัตว์นั่นเองดูสิว่าเธอจะกล้าหรือเปล่า
ไหนๆก็มาทั้งทีนะคะก็เพื่อ AreYouReady ค่ะเดี๋ยวอุ๋ยจะชิม ให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงหมอคะ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้นะคะ
เอาเล็บจิกสักหน่อย
คือมันจะโดนน้ำลายสัตว์อะไรมาก่อนไหม
นั่นแหละฮะ ไม่โดนหรอกครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่น้ำชะล้างแล้วก็จุดที่เราแงะออกมาก็คือเป็นจุดที่ไม่มีการสัมผัสกับสิ่งอื่นใดเลยจะเป็นดินล้วนๆ
นี่นะคะ ดูใกล้ๆเลยโป่งสัตว์ค่ะเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าเป็นยังไง
ดินโป่งธรรมชาติ
ไม่เห็นมีรสชาติเลย
ที่มันไม่มีรสชาติเพราะมันไม่ใช่ดินโป่งนั่นคือดินธรรมดาคือตรงนี้เขาไม่กินกันแต่ว่าถือว่าคุณเป็นคนแรก ที่กล้ากินแล้วก็ถือว่า
เอา คือนี่หมอคุณหลอกดาวนี่หมอล็อตคุณหลอกดาว
เอาแล้วล่ะค่ะหมอล็อตอำน้องอุ๋ยของเราสเละเลยนะคะงานนี้บอกได้คำเดียวว่าเธอคงเข็ดไปอีกนานละค่ะงานนี้สงสัยว่าจะเค็มน่าดูเลยนะคะหน้าก็เจือนมากๆ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หน้าอุทยานศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะเพื่อจะไปปั่นจักรยานกันเดี๋ยวตามอุ๋ยกับหมอล็อตไปเลย
กิจกรรม adventure ยังคงมีต่อในช่วงหน้าเรามาดูกันว่าการปั่นจักรยานชมวิวทิวทัศน์เขาใหญ่ของน้องอุ๋ยในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างช่วงหน้าห้ามพลาดกับกิจกรรมสุดคูลของคนรักธรรมชาติช่วงหน้าเจอกันแน่ค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรม adventure ที่ท้าทายผู้ที่ชื่นชอบพาหนะสองล้ออย่างจักรยาน น้องอุ๋ยของเราก็ไม่พลาดที่จะมาลองสวมวิญญาณนักปั่นตะลุยเขาใหญ่ชมวิวทิวทัศน์เป็นการอำลาช่วงสุดท้ายของรายการนี้กันค่ะ ฟินแค่ไหนก็ไปดูจากภาพเลยนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ จักรยานพร้อม หมวกพร้อมแล้วค่ะ อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไป adventure กับการปั่นจักรยานขึ้นเขาลงเขา วิวทิวทัศน์บนเขาใหญ่จะสวยขนาดไหน ตามมาเลยดีกว่า บาย
แหม่เป็นเส้นทางสวยๆ ท่ามกลางธรรมชาติ ที่โอบล้อมด้วยหุบเขาเช่นนี้ เล่นเอาน้องอุ๋ยของเราฟินไปเลยค่ะ แม้ว่าจะร้อนร้อนแล้วก็ปั่นขึ้นเนินเหนื่อยหอบอยู่บ้างก็ตาม และในระหว่างที่เธอปั่นจักรยานเล่นอยู่นั้น ก็เจอสัตว์น้อยน่ารักข้างทางค่ะ น้องอุ๋ยของเราก็เลยไม่พลาดที่จะเข้าไปก่อกวน ไม่ใช่นะคะ เข้าไปทักทายเจ้าสัตว์เหล่านี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองพูดคุยทักทายกับกวางเป็นภาษาอังกฤษดูนะคะ ต้อนรับ AEC ค่ะ Hi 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 น่ารักอะ ถ้าไม่สบายก็ไปโป่งสัตว์นะคะ
วันนี้น้องอุ๋ยและทีมงาน AreYouReady ปั่นจักรยานทั่วเขาใหญ่ท่ามกลางสายลมและแสงแดด แต่เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านที่จะมาปั่นจักรยานที่เขาใหญ่แห่งนี้ อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกไว้ทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากอุบัติเหตุค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับทริปกิจกรรม adventure ในวันนี้ หวังว่าคุณผู้ชมก็คงจะประทับใจกับการที่อุ๋ยมาท่องเที่ยว พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เขาใหญ่แห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปดูดอกไม้แบบใกล้ชิดเลย การได้กินไอศครีมแบบดอกไม้สีสันต่างๆ หรือแม้กระทั่งการขึ้นบอลลูนยักษ์ 360 องศา การไปดูสัตว์ การไปดูโป่งสัตว์ ไปพูดคุยกับหมอล็อตนะคะ หรือแม้กระทั่งได้ใกล้ชิดกับพี่ชาคริตในการขับรถ หรือแม้กระทั่งการปั่นจักรยานค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสนุกสนานเต็มอิ่มครบทุกรสชาตินะคะ แต่สำหรับวันนี้อุ๋ยก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แต่ความฟินของทีมงานกับการท่องเที่ยวโดยจักรยานยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ ทริปหน้าเราไปปั่นจักรยานกันทั้งทริป สถานที่ท่องเที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร โดยที่นี่ได้รับการขนานนามว่าเป็นปอดของกรุงเทพมหานครเลยล่ะค่ะ ทริปนี้จะฟินแค่ไหน เสาร์หน้าห้ามพลาดค่ะ